เอ้ย ปลาร้า ปลาแดก อืม กราบสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอามีนะครับนะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปครับ มัวแต่ยุ่งๆเนาะเฮ็ดคอกไก่ใหม่ครับ ย้ายคอกไก่จากหน้าบ้านไปไว้หลังบ้าน หลายคนชิงงว่าเอาคอกไก่ไว้หน้าบ้าน มันบ่เหม็นบ่ ผมว่าทุกคนต้องถามแล้วก็ทุกคนต้องคิดจังซั่นต่อไป แต่ผมบอกให้ว่าไก่ผมนี่ขี้บ่เหม็นครับ มันด้วยระบบการจัดการด้วยอาหารของมันก็ดีมันเฮ็ดให้ขี้บ่เหม็นสามารถไปนอนเล่นนั่งเล่นได้เลยอีหลีนะครับ มันบ่คือพวกไก่ไข่เนาะแค่ย่างผ่านซื้อกินมันก็โชยมาแล้วเนาะ แต่ว่านี่สามารถไปนั่งเล่นได้อีหลีนะครับ ก็มื้อมื้อนึงผมก็บ่เฮ็ดหยังผมก็อยู่แต่กับไก่ อยู่กับต้นไม้นะครับอีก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 อาชีพหนึ่งที่อีก สิ่งหนึ่งที่ผมเฮ็ดคือคือเลี้ยงไม้ด่างปลูกไม้ด่างนะครับนี่ผมมาให้เบิ่ง นี่ผมตัดออกมา อันนี้เป็นบอนกระดาษด่าง มันช่ำช่ำน้ำเห็นไหมครับนี่ใบมันสวยมากเลยเห็นไหมครับนี่มันด่างนี่บอนกระดาษด่างขาวนี่มันช่ำน้ำผมเลยตัดออกมาตัดทิ้งนะครับนี่ ไม่ใช่ไหมข้างๆมันช่ำให้ตัดทิ้งไป มาครับคลิปนี้ก็มากินตำปูครับเขาเอิ้นปูดำเนาะ เพราะมันตัวสีดำ <laughs> นี่ปูดำตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ตำเองครับเมนูแก้หวัดนะ บ่รู้หวัดหรือโควิดนี่ <laughs> นี่ครับ นี่ ตำปูใส่กระโปดมาครับกินน้ำกัน เป็นจังใด เมนูแก้หวัดสักหน่อย โอ้เขาขยายครับใช่ปะ อืม เขาใหญ่เขาใหญ่ อืม พอดีได้ปูมาสดๆเลยครับมาตำเลย ปูสด อยากกินแต่นั่นเยอะปนนี่ปูที่เห็นว่าเป็นครับปูตัวใหญ่สิไหมมันเดียบ เอาปนก็จะจับ เทศบ่เป็น <laughs> อย่า อืม แข็งเลยแท้ อืม แข็งคัก <laughs> วะ อืม แต่ว่าเนื้อหวานดีครับ อืม เดี๋ยวมันกินเสร็จก่อนนะจะรอใหม่ กินมันมัน มันอยู่ในกระดอง <laughs> อืม แต่มันแข็งเนาะเออ อืม ถ้ามันตัวน้อยกว่านี้ก็สิแซ่บอยู่ อืม กินไปสืบชั่วโมงไปต้องขอโทษด้วยนะครับนะเป็นหวัดอยู่ครับตอนนี้ เก็ดคอไก่ตากแดดตากฝน เป็นหวัดเลย อืม แต่ว่ากินมื้อนี้ได้อรรถรสกว่าเด้ อ่า ตอนปลาร้า ชิมตอนปลาร้าหน่อยกันนะ นี่ ปลาร้า ปลาแดก อืม แซ่บขนาด <laughs> ว้าว ผมลืม ลืมรีวิวของแถมไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้แหละเข็มซี่เนี่ย ลืมรีวิวเบิ่ง ไม่ได้รีวิวโทรศัพท์นะสิรีวิวของแถม แถมไม่ไรก็ได้เดียวดิ อืม อ่า อ่า นี่ ของแถมชิ้นแรกของ vivo ของ vivo เองนะข้างในก็มีลำโพงบลูทูธสองดอกนะครับมีกระเป๋าพร้อม ชิ้นแรก ชิ้นที่สองกับลำโพงบลูทูธ ชิ้นที่สามอีกเป็นเครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติเดี๋ยวกดแล้วมันแล่นไปเองของมันนะครับนะ ชิ้นที่สี่เป็นหมอน ผมว่ารวมรวมมูลค่าแล้วมันสิหลายกว่าโทรศัพท์พุ่น <laughs> แถมไม่หลายเลยครับบริษัท vivo ขอบคุณนะครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เก่าใส่ ใส่มาสองปีแล้ว ปกติ คลิปที่ผ่านมาน้ำถ่ายได้กับกล้องกล้อง GoPro GoPro สิบนะ สาเหตุบ่ซื้อโทรศัพท์เพราะว่า โทรศัพท์นะ เกินสองปีขึ้นไปกล้องก็บ่ชัดแล้วครับ ตอนซื้อใหม่มันชัดอยู่ สองปีขึ้นไปมันบ่ชัดแล้วเพราะมันบ่อัปเดตให้ เขาต้องซื้อเครื่องใหม่ครับนะแต่ว่าเป็นกล้อง มันก็ใช้ได้ตลอดได้สิบปียี่สิบปีไปแหละ นี่กล้อง GoPro นี่ครับ GoPro สิบ ปกติก็ถ่ายด้วยกล้องนี่ แล้วโทรศัพท์ก็ชัดดีนะเพราะว่ามัน มันปรับเอ่อปรับหน้าปรับนั่นเนี่ยพร้อมนะก็ดีครับแต่กล้องนี่มันบ่ปรับให้เด้จังไดก็จังซั่นเลย อืม โอ้ย ตัวใหญ่เฮ้ยอีปู กินเสร็จก็สิไปเลี้ยมเก็บซากมันที่หลัง <laughs> อืม อ่า เอาละ คลิปนี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่มาติดตามจาก YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีขอบคุณด้วยแม่แล้วนะขอบคุณที่ยังไม่หนีจากกันไปใส่ครับขอบคุณครับ